สวัสดีครับเพจมิสูไร Gadget and Review ครับวันนี้ผมจะมาทำการรีวิวนะกล้อง Action Camera ครับที่เรียกได้ว่ามีขนาดที่เล็กที่สุดในโลกนั่นเองนะครับกล้องที่ว่านี้อยู่ในมือผมแล้วครับนี่โอ้โหเล็กมากๆเลยนะฮะ Insta สามหกศูนย์ Go เวอร์ชันสอง นั่นเองนะครับตัวนี้เป็นรุ่นที่มีการพัฒนานะจากรุ่นหนึ่งที่เขาเคยทำมาก่อนหน้านี้แบบ all new ใหม่หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทั้งสเปคและดีไซน์ที่ให้มาเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ได้เล็กตามขนาดของกล้องเลยทีเดียวนะครับก่อนไปทำการรีวิวกันผมว่าเราไปทำการ unbox นะครับตัวของเจ้ากล้องตัวนี้กันดีกว่าว่าภายในกล่องเนี่ยเขามีอะไรแถมมาให้บ้างและอุปกรณ์ที่แถมมาให้นั้นแต่ละอย่างใช้งานอย่างไรไปชมกันเลยครับ ค่อยเปิดนะฟึบ ภายในกล่องนะครับพบกับสโลแกนนะอยู่ด้านนี้เลยครับว่า Think Big นะครับผมแปลว่าอะไรไม่รู้นะอ่ะด้านนี้ก่อนละกัน อันนี้ตัวนี้จะเป็นสร้อย magnetic นะครับติดกับตัวกล้องนั่นเองครับเอาห้อยคอนะแล้วก็ใส่ไว้ ตรงที่หน้าอกนะครับนี่ประมาณนี้ใส่ห้อยคอไว้แล้วก็เอากล้อง แปะไว้ที่ตัวของแม่เหล็ก แบบนี้นั่นเองนะครับเปิดเข้ามาอีกอันนึงก็จะเป็นตัวของ Quick Start Guide นะครับผมก็จะพบกับคู่มือครับต่างๆนานานะข้างในนะเห็นอุปกรณ์เพียบเลย ไปดูอย่างแรกกันก่อนดีกว่าอันนี้เป็นสาย ยู เอส บี Type C นะครับเขาแถมสายชาร์จมาให้หนึ่งเส้นนะรวมไปถึงใช้ในการถ่ายโอนข้อมูลได้ด้วยนะต่อกับคอมอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็มีตัวของ mounting ครับอันนี้เอาไว้ติดกับหมวกนะหรือว่าปกเสื้อหรืออะไรก็ได้นะครับสามารถจะปรับมุมกล้องได้นะเห็นไหมมันมันเลื่อนปรับแบบนี้ได้นะครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเห็นไหมอึอะอึอะอะไรว่าไปนะฮะ Pivot Stand นะครับ P I V O T S T A N D Pivot Stand นะครับเอาไว้ น่าจะเอาไว้ติดกับพวก อุปกรณ์ที่เป็นพื้นผิวนะเป็นแถบกาวแบบพิเศษนะสามารถที่จะเรียกคืนความเหนียวกลับมาได้เนี่ยด้วยการไปล้างน้ำนั่นเองนะครับพอกล้องใส่ตรงนี้แล้วเราก็ถือถ่ายแบบนี้ก็ได้นะแต่เห็นเขาบอกว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเอาลงน้ำได้นะครับก็เอาไว้เนี่ย ดำน้ำแล้วก็ใส่กล้องเข้าไปอะไรว่ากันไปนะครับ
และตัวของกล้องเองครับยังมีคุณสมบัติเป็นแม่เหล็กสามารถยึดเกาะกับพื้นผิวที่เป็นโลหะได้ทุกชนิดครับ
ตัว body ครับมาในขนาดที่เล็กมากๆเลยนะครับด้านขวาเนี่ยจะเป็นหูฟังบลูทูธนะครับ ขนาดเรียกได้ว่าใกล้เคียงกันเลยนะ ความลงความหนาอะไรอย่างเงี้ยเข้ากันเลยนะครับตัวเคสชาร์จเนี่ยมันไม่ได้กันน้ำนะ เวลาจะลงลงน้ำอะไรเนี่ยควรแยกตัวกล้องออกจากเคสชาร์จก่อนนะเพราะว่าตัวเคสชาร์จมันเป็นตัวที่เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์อยู่ด้านในทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้มีเรื่องของการกันน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องนะสำหรับตัวของเคสชาร์จนะครับด้านนี้ จะพบกับพอร์ต ยู เอส บี Type C นะ แล้วก็มีพอร์ตที่ใช้ต่อกับขาตั้งกล้องได้นะครับ ใส่กับขาตั้งกล้องที่เรามีอยู่ได้เลยนะครับ หน้าหลักของเขานะก็จะมีโลโก้นะ Insta สามหกศูนย์ นะครับ อยู่บริเวณด้านนี้นะครับ ด้านหลังนะ ตรงนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะนะครับ ตัวของเคสตัวนี้เนี่ยพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือเราทำการเปิดตัวกล้องออกมาปุ๊บเนี่ย แล้วก็ กางขาแบบนี้ออกนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้เป็นขาตั้งกรณีที่ถ่ายแบบท่องเที่ยวคนเดียวได้นะครับ ก็ใช้ตัวนี้แหละแทนขาตั้งกล้องได้เช่นเดียวกันนะครับนะถือว่าสะดวกดีนะแจ่มมากๆเลยนะครับ ด้านล่างนี้นะจะมีปุ่มมาให้อยู่ สอง ปุ่ม ปุ่มด้านนี้เป็นปุ่มใช้ในการ record รวมไปถึง Enter เข้าเมนูต่างๆนะครับ ส่วนปุ่มด้านนี้จะเป็นปุ่มที่ใช้กดเข้าไปทำการเปลี่ยนโหมดนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับ part นี้นะครับเรามาดูกันในเรื่องของการใช้งานกันดีกว่านะครับรวมไปถึงฟังก์ชันต่างๆ ที่เขามีมาให้นั่นเองนะครับอันดับแรกเป็นการใช้งานแบบ standalone ก่อนนะครับการใช้งาน standalone คืออะไร คือการใช้งานโดยที่ไม่ต้องต่อผ่านแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับ โดยที่เจ้าตัวกล้อง Insta สามหกศูนย์ Go ตัวนี้เนี่ยเคสชาร์จเนี่ยเป็นตัวรีโมทควบคุมการทำงานของกล้องทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายวิดีโอ การถ่ายภาพนิ่ง โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องต่อกับแอปพลิเคชันตลอดเวลาผ่านโทรศัพท์มือถือนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการเปิดไปที่ตัวของ body ของเขาก่อนนะครับ ตรงหน้าจอนะครับ มันก็จะแจ้งว่าให้เรากดปุ่มนะเพื่อทำการเชื่อมต่อกับตัวกล้องนั่นเองนะครับ ก็ให้ทำการกดไปที่ปุ่มด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะ แล้วแต่ก็จะขึ้นมาว่า connecting นะครับ และก็จะมีการสั่นเตือนนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยได้ทำการเชื่อมต่อกับกล้องเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าจอการทำงานของเจ้าตัว Case Charge Remote ตัวนี้กันดีกว่าครับว่าหน้าจอการทำงานเนี่ยควบคุมการทำงานอย่างไรนะครับ มีโหมดอะไรที่จะสามารถสั่งการได้บ้างไปชมกันได้เลยครับ กดตรงนี้ ไปเรื่อยๆนะ ก็จะมีโหมด Photo นะครับ โหมด Pro Video โหมด Time Shift โหมด Time Lapse โหมด เอช ดี อาร์ Video แล้วก็โหมด Slow Motion นะครับ แล้วก็มีโหมด Setting นะครับ เข้าไปตั้งค่าต่างๆได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่โหมดแรกก่อน เรื่องของโหมดถ่ายวิดีโอนั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะกดเข้าไป custom นะ พวกค่าต่างๆ ตรงนี้ได้เนี่ย ด้วยการกดปุ่มสีแดงตรงนี้ค้างไว้นะครับ อ่ะ กดปุ่มด้านขวานี้นะครับ เพื่อทำการเลื่อน cursor นะ เข้าไปตั้งค่าต่างๆได้นะครับ มีให้เลือกเยอะเลย Resolution ได้นะ ว่าจะเอาเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนนั่นเองนะครับ แล้วก็เลือกความละเอียดได้นะ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ พี นะครับ หรือจะเลือกเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ รวมไปถึงสามารถที่จะเลือกเป็นอัตรา frame rate ได้นะ ว่าจะ เป็น ยี่สิบสี่ เฟรมนะครับ ยี่สิบห้า เฟรม สามสิบ เฟรม หรือ ห้าสิบ เฟรมนะครับผม เลือกมุมของเลนส์ได้นะ เลือกเป็น linear ก็ได้ narrow ก็ได้นะครับ แล้วก็ ultra wide นะ ค่าสีครับ กดตั้งได้นะ ว่าจะใช้เป็น Vivid Standard หรือเป็นสีแบบ Log นั่นเองนะครับ แล้วก็ Video Duration ครับ มีให้เลือกว่าต้องการที่จะอัดยาวไหมอัดสั้นไหมนะครับห้าวิ สิบห้า วิ สามสิบ วินะครับ ไปจนถึงหนึ่งนาที ห้า นาที สิบ นาที สิบห้า นาที รวมไปถึง สามสิบ นาทีนั่นเองนะครับ แล้วแต่นะ แต่ว่าตัวนี้แนะนำไว้ที่ Standard เลยคือ สิบห้า นาทีดีกว่านะครับ เสร็จแล้วก็ done ออกไปได้เลยครับโหมด photo สามารถที่จะกดเข้าไป custom ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการตั้งเวลาในการถ่ายนะ เอากี่วิห้า สามวิ ห้า วิ สิบ วิได้หมด หรือจะสั่งไม่ให้มีการตั้งเวลาก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโหมด raw photo นะเรียกว่าเป็นโหมด Pure Shot นั่นเองนะครับ โหมดนี้ผมชอบมากนะ เนื่องจากว่าเราใช้ถ่ายในที่แสงน้อยเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะครับ เนื่องจากว่าเขาจะถ่ายเป็น raw file นะ เสร็จแล้วก็จะผ่านการ process เนี่ยในตัวแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ render มาให้เป็นภาพแบบเทพๆแบบนี้มาให้ครับ ภาพชัดมากๆเลยในโหมดนี้ผมชอบมากเลยนะ ถือว่าเป็นไม้เด็ดครับของกล้อง Insta สามหกศูนย์ Go ทู เลยนะครับ โหมด Pure Shot ตัวนี้แนะนำเลยนะครับ นี่ปรับ on off ได้นะ แล้วแต่ตามต้องการนะครับ ได้แล้วกด done แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ไปที่โหมด Pro Video นะครับ การตั้งค่าเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับโหมดวิดีโอแบบปกตินะครับ แต่จริงๆแล้วโหมดนี้เนี่ยผมแนะนำนะให้เข้าไปตั้งค่าในแอปพลิเคชันจะดีที่สุด เนื่องจากว่ามันจะมีให้เข้าไปตั้งค่าพวกค่า Speed Shutter ค่า ไอ เอส โอ นะครับ ให้เหมาะสมกับสภาพแสงที่เราจะถ่าย ผมว่าแจ่มเลยนะสำหรับโหมด Pro Video แต่ว่าต้องแนะนำนะไปตั้งค่าในแอปจะโอเคกว่านะครับ แล้วก็โหมด Time Shift นะครับ เช่นเคยกดเข้าไปตั้ง resolution ต่างๆ ได้นะครับ เฟรมลง frame rate นะครับ เลือกมุมกงมุมกล้องอะไรว่าไปนะครับ Time Lapse ก็เหมือนกัน เอช ดี อาร์ วิดีโอลองเข้าไปดูหน่อยอ่าเช่นเดียวกันนะครับ เข้าไปเลือกค่าต่างๆได้นะครับ Slow motion ก็เหมือนเหมือนกันนะครับ เข้าไปเลือกอัตรา frame rate ได้นะเขา fix ไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเลยนะสำหรับ slow motion นะ ก็โอเคนะแจ่มอยู่ แล้วก็โหมด setting นะครับ เข้าไปตั้งค่าได้นะ แล้วแต่ว่าจะต้องการแบบไหนนะครับ มีตัดเสียงลม anti flicker นะครับ format วิดีโอได้นะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้นะ คร่าวๆก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันกันดีกว่านะ ว่าภายในแอปพลิเคชันนี้สามารถที่จะทำอะไรได้บ้าง รวมไปถึงลูกเล่นที่มีมาให้เนี่ย ขอบอกเลยว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ไปชมกันเลยครับ โอเคครับสำหรับแอปพลิเคชันที่จะใช้เชื่อมต่อเจ้า Insta สามหกศูนย์ Go ทู นั้นชื่อว่าแอป Insta สามหกศูนย์ นะครับ เป็นสัญลักษณ์กลมๆแบบนี้นะ กดเข้าไปครับ เปิดไปที่ ตัวของกล้องนะครับ แล้วก็ทำการกด connect ตรงนี้นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วปุ๊บ ให้เราทำการครับ กดไปที่ปุ่มตรงกลางตรงนี้นะ แล้วก็มันก็จะขึ้นมาว่าเนี่ยทำการ connect ให้ เขาจะแจ้งเตือนนะว่าให้ทำการนะครับ กดไปที่สัญลักษณ์เครื่องหมายถูกบนตัวกล้องนะครับ ผมเห็นไหมมันจะมีลิงก์กับแอปนี่เห็นไหมกดเลยครับ ปุ่มสีแดงนะ กดตึ๊กทำการกดเข้าร่วมนะ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งอ่ะ complete เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้ทำการเชื่อมต่อเจ้ากล้อง Insta สามหกศูนย์ Go ทู กับแอปพลิเคชันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ หน้าจอแสดงผลมันก็จะโชว์ประมาณนี้นะครับ สามารถที่จะเข้าไปเลือก custom ค่าต่างๆ และหน้าแบบละเอียดมากๆเลยนะ อย่างเช่นว่าตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในโหมดของ Photo ใช่ไหมครับ ผมกดนะ เดี๋ยวผมลองดูอ่าเลือกเป็น Standard ธรรมดาก็ได้นะ หรือจะเลือกเป็นแบบ Interval ก็ได้นะครับ มีหลายแบบครับ มีทั้ง Night Shot นะ ถ่ายแบบ Star Lab ก็ได้แบบเทพๆนะ ปรับมุมกล้องได้นะ ในนี้ได้เช่นเดียวกันเลือก Timer ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะถ่ายเป็นแบบ RAW file ได้เช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมกด off หรือ on ก็ได้นะ แล้วแต่เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะถ่ายเป็นแบบโหมดแบบ Pro ได้นะแจ่มมากเลยครับ อย่างเช่นผมเข้าไปเลือกตรงนี้เป็นแบบ Manual อ่ะ มันก็จะมีให้ผมเลือกนะเป็นค่า ไอ เอส โอ นะครับต่ำสุดที่ หนึ่งร้อย ไปจนถึง สามพันสองร้อย นะ แล้วก็ค่า speed shutter เนี่ยลากได้สูงสุดเนี่ยอุ้ยเยอะมากครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วิเลยนะ เอาไว้ถ่ายแบบว่าลากไฟแบบยาวๆได้เลยนะครับ อ่ะ น่าจะประมาณนี้นะสำหรับโหมดการตั้งค่าต่างๆ ภายในโหมดของการถ่ายภาพนั่นเองนะครับ โอเค แล้วในส่วนของโหมดวิดีโอนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไป custom ตั้งค่าเนี่ยได้หลากหลายเช่นเดียวกันนะครับ ก็ปรับเป็นโหมด Pro ได้นะ เอช ดี อาร์ Video Lab ได้นะครับ แล้วก็เลือก Resolution ได้เช่นเดียวกันนะครับ มีเลือก Ratio ได้ สอง แบบนะครับ เอฟ โอ วี หรือ Field of View นะครับ มีทั้ง Action View Linear แล้วก็ Narrow นะครับ เลือกเป็น Wide นะ น่าจะโอเค ดูกลมกล่อมดีนะครับ แล้วก็ไปที่หน้า Home ครับของเจ้าตัวแอปพลิเคชันนะ เขาก็จะมีการเรียกว่าเป็นการทำแบบโซเชียลมีเดียนะครับ สามารถที่จะเข้าไปโพสต์นะครับคลิปได้นะ แล้วก็จะมีคนที่จะมาเข้ามากดไลค์กดแชร์เนี่ยภายในตัวแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับ แล้วก็มันจะมีอีกโหมดหนึ่งนะครับที่เรียกว่าเป็นโหมด Story นะครับ ก็จะมี template ให้เราเลือกใช้งานเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ชอบอันไหนก็ลองกดเข้าไปลองใช้กันดู แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมชอบนะครับ มันจะมีในเรื่องของอการทำเป็นแบบ Create a Story นะครับ อันนี้เป็นโหมดที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะ ลองกดเข้าไปเล่นดูนะ แบบง่ายๆเลยฮะ เลือกคลิปที่ต้องการ เสร็จแล้วกด select จะเลือกเป็น Flat Cut ก็ได้หรือ Manual Editing ก็ได้นะครับอ่ะทีนี้ผมลองใช้ เอ ไอ ลองตัดดูนะอ่ะมีเลือกได้นะ Medium Short Long นะ ผมลองเป็นอ่าเป็นเป็น Medium แล้วกัน นี่เสร็จแล้วเขาก็จะให้ เอ ไอ นะ ตัดคลิปให้เราครับ นี่มาแล้ว <laughs> อืม ง่ายง่ายง่ายๆอ่ะ ก็ เอาเป็นคลิปแบบเก๋ๆได้นะ ไว้โพสต์แบบ ไอ จี Story โพสต์ลง TikTok ประมาณนี้นั่นเองครับ โอเคครับ เราไปทำการทดสอบภาคสนามกันดีกว่านะ ผมจะใช้เจ้ากล้อง Insta สามหกศูนย์ ตัวนี้ไปทำการเก็บภาพและวิดีโอมาให้ชมกัน ไปชมกันเลยครับ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ย มาเดินเล่นนะแถวๆโซนเกาะรัตนโกสินทร์นะครับเดี๋ยวจะทำการเก็บ ภาพนิ่งพร้อมกับวิดีโอนะในหลายๆมุมเนี่ยไปให้ชมกันนะครับแล้วก็ วันนี้ท้องฟ้าอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะแต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามถ่ายมุมแบบแจ่มๆเนี่ยไปให้ชมกันเยอะๆเลยนะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์นะครับก็เดี๋ยววันนี้อาจจะไม่ได้เข้าไปในวัดเลยนะครับเพราะว่า เมื่อกี้วัดตรงนี้ปิดแล้วหนึ่งวัดแล้วก็วัดทางนู้นน่ะไม่แน่ใจว่าปิดหรือเปล่านะครับแต่ว่า เห็นบอกว่าเรือเนี่ยหยุดวิ่งด้วยผมก็เลยไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ย จะยังไงนะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายตรงไหนดี เอาเป็นว่าเก็บบรรยากาศเดินชมรอบๆก่อนดีกว่า บ้านเมืองสวยงามนะครับเสียดายนะสถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีครับเดี๋ยวไงจะลองเดินแบบรอบๆแถวๆเนี้ยลองถ่ายบรรยากาศให้ชมกันดีกว่า ตอนนี้ก็มาอยู่กันแถวแถวกระทรวงกลาโหมนะถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่เรียกได้ว่าเป็น แลนด์มาร์คของที่นี่นะ สวยมากๆครับ แล้วก็เฮ้ยมีน้องแมวแมวแมว แมว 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 วันเดย์แมว เดี๋ยวลองไปดูอีกที่หนึ่งมันจะมีเรียกว่าท่ามหาราช ตรงนั้นวิวน่าจะสวยอยู่แล้วก็ผมไม่แน่ใจนะว่าเขายังเปิดให้ไปเข้าชมได้อยู่หรือเปล่านะครับ วันนี้เหมือนจะมีฝนนิดๆนะ แต่ก็ยังพอได้อยู่มุม ถือว่าสวยอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหม โอเคตอนนี้อยู่ที่บนสะพานพระรามแปดนะ มา ภาพและวิดีโอจากกล้องเจ้า Insta สามหกศูนย์ Go Version สอง ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับ ยอดเลยครับ การเก็บเสียงค่อนข้างโอเคนะใช้ได้อยู่นะ แล้วก็เรื่องของการถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอเนี่ยเรียกได้ว่า ไม่ธรรมดาเลยนะ โอเค ไม่มีคนเลยนะฮะสวยมาก โอ้ มุมนี้สุดยอด อย่างงาม นะ เดี๋ยว หามุมแจ่มๆนะเดี๋ยวลองถ่ายรูปไป ฝากกันดีกว่า test วิดีโอตอนกลางคืนนะครับจากกล้อง Insta สามหกศูนย์ Go ทู นะ ตอนนี้เวลาน่าจะประมาณสองทุ่มกว่าแล้วผมจะลองเดิน ถ่ายดูว่าคุณภาพของไฟล์วิดีโอตอนกลางคืนเนี่ยเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวจะลองเดินไปในจุดที่เรียกได้ว่าอับแสงสุดๆเลย ดูว่า วิดีโอที่ได้เนี่ย จะโอเคไหมนะครับแต่ก็คิดว่าน่าจะน่าจะตามสภาพนะ นะ เดินมาในจุดที่มืดๆก่อนนะ เดี๋ยวจะลองเดินเข้าไปในป่าดู มีแสงไฟนิดๆนะเดี๋ยวจะไม่มีแสงไฟละ <coughs> ปึ๊บ นี่อันนี้คือมืดจริงๆโอเค อ่ะออกไปนอกแสง น่าจะประมาณนี้นะสำหรับ footage นะรวมไปถึงภาพนิ่งที่ได้จากกล้อง Insta สามหกศูนย์ Go Version สอง นะครับเป็นกล้องจิ๋วขนาดเล็กนะความสามารถเนี่ยรอบด้านเลยทีเดียวนะครับ โอเคกลับไปที่สตูดิโอกันต่อดีกว่าครับผมไปเลย
ถือว่าเป็นกล้อง Action Cam ขนาดเล็กที่สุดในโลกนะที่คุณสมบัติเนี่ยไม่ได้เล็กตามขนาดของ body เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะครับใครกำลังหากล้องถ่าย vlog นะรวมไปถึงกล้องที่ใช้ในการท่องเที่ยวที่มีขนาดเล็กๆแบบนี้เนี่ยผมแนะนำเลยครับ Insta สามหกศูนย์ Go Version สอง ครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมโอเคแล้วสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ